ล่าสุดครับ VNL ยกย่องสาวไทยนี่คือผลงานอันสุดยอดที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราได้ไปต่อในวอลเลย์บอลระดับโลก VNL ในขณะที่ควีนบีมโคตรโหดโคตรสุดครับนี่คือสุดยอดนักกีฬาแห่งปีตบทะลุเกือบ 200 แต้มบ้าไปแล้วโลกจดจำราชินีวอลเลย์บอลและ 5 ตัวท็อปทีมชาติไทยทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามวอลเลย์บอลกันต่อครับโอ้โหยิ่งพูดยิ่งมีความภาคภูมิใจนะครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยสุดท้ายเราทำได้ชนิดที่ว่าเราพึ่งตัวเองหรือที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งมีหลายคนไม่เชื่อนะครับว่าเราจะรอดแต่ผมบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกครับเรารอดแน่ๆเพราะเราจะเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นคืออัตตหิอัตตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนวันนี้พูดได้เต็มปากแล้วโว้ย <laughs> คือต้องบอกครับทุกท่านครับว่าเราภาคภูมิใจได้เต็มที่เพราะว่าเราทำได้แล้วไม่ผิดกติกาทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้ชัดอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็ลองไปไล่เลียงดูนะครับสื่อทั่วโลกเขาว่าอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับในการเล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสื่อหลักอย่าง VNL เนี่ยเขาก็ได้ลงเลยนะครับว่านี่คือเจ้าอาเซียนของแท้เราคือผู้อยู่รอดนะครับนี่คือสำคัญเลยเขาใช้คำว่า survive นะครับคือเรา survive against Canada คือสาวไทยสามารถที่จะอยู่รอดในการเจอกับท็อปทีมและก็เล่นต่อไปใน VNL ปีหน้านี่คือระดับหัวกะทิของโลกนะครับที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ใช้คำว่าหนีการตกชั้นก็ได้นะครับและแน่นอนนะครับต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยโอกาสสุดท้ายมันคือการเจอกับแคนาดาในการเล่นหนีตกชั้นและเราต้องการ2เซตซึ่งสื่ออย่าง VNL เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเฮ้ยพวกคุณทำได้นะครับแล้วถึงแม้ว่าคุณจะแพ้แต่นี่คือความสำเร็จนะครับ3-2 เซตซึ่งถึงแม้ว่าพวกคุณจะเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวในการลงสนาม VNL แต่คุณสามารถเก็บแต้มแล้วก็อยู่รอดได้นี่คือความพยายามของพวกคุณที่คุณจะได้เล่นต่อไปในศึกวอลเลย์บอลระดับชาติระดับโลกเนื่องจากคุณสามารถทำให้มีคะแนนเหนือคู่แข่งอย่างเกาหลีใต้ได้ซึ่งตรงนี้ครับมันก็เพียงพอต่อการอยู่รอดทาง VNL ก็บอกนะครับว่าโอ้โหเราออกสตาร์ทได้ดีนะแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าแคนาดาจะกลับมาได้แล้วก็หวดไทยเกือบแย่สุดท้ายเรามาเอาชนะไปได้ในเซตที่4นะครับนี่คือการเอาตัวรอดและส่งเกาหลีใต้ไปโซนตกชั้นอย่างของแท้เขาก็ได้สัมภาษณ์นะกัปตันทีมอย่างอัชราพรคงยศเขาก็พูดว่าโอ้โหเวลาทีมชาติไทยต้องการเนี่ยคุณมาได้จริงๆก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่มาฟอร์มอาจจะไม่ดีนะครับแต่สุดท้ายเกมนี้27คะแนนอย่างประทับใจ นะครับจากการ Attack 26 S1 นี่คือชัยชนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของแท้ถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยแคนาดาจะเก็บชัยชนะ 3-2 เซตก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายนี่คือสิ่งที่พวกคุณทำได้คุณทำได้แล้วซึ่งทาง VNL ก็ได้มาสัมภาษณ์อัชราพรคงยศนะแล้วก็โอ้โหน้ำตามานะครับอัชราพรคงยศเนี่ยบอกอย่างสะเทือนใจเลยบอกว่าภูมิใจมากกับสิ่งที่พวกเราทำได้นะครับนี่คือความพยายามหลังจากผ่านความลำบากมามากมายมีอาการบาดเจ็บมีปัจจัยหลายอย่างมีอุปสรรคต่างๆเยอะแต่สุดท้ายเราก็ทำมันได้นั่นเองนะครับก็ทำให้เกาหลีครับ VNL สรุปว่าสุดท้ายเกาหลีก็ตกชั้นไปนะครับหลังจากที่ปรากฏใน VNL มาตลอดจนถึงปี 2025 เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2018 ถือว่าเป็นผลงานที่แย่ที่สุดเพราะผลงานที่ดีที่สุดคืออันดับ 12 นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะกลับมาได้เพราะว่าต้องไปทำแต้มให้ดีที่สุดใน VNL ที่ไม่ได้มาเนี่ยนะครับในอันดับ ranking ทีมที่คาดว่าจะเข้ามานั่นก็คือยูเครนนั่นเองนะครับนี่คือทางฝั่งของ VNL ลงไว้นะครับส่วนเรามาดูกันหน่อยดีกว่าสถิติโคตรท็อป 5 นักกีฬาตัวท็อปแหละครับในการทำแต้มในการแข่งขัน VNL Nation League ครั้งนี้นะครับเปิดโผเลยมีใครบ้างดูกันตัวต่อตัวแต้มต่อแต้มแล้วครับว่าสุดยอดขนาดไหนนะครับคือถ้าดูภาพรวมทั้งหมดเลยคนที่ท็อปที่สุดคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือพิมพิชยาก๊กรัมสุดโดดเด่นครับเกือบ200อยู่นะคือถ้ามีเกมผมว่า200แน่เพราะว่าเกมนี้เกมเดียวก็23แต้มแต่ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ย178คะแนนแบ่งเป็นเกมรุกเนี่ย167คะแนนบล็อก8ครับเสิร์ฟ3ติดเป็นอันดับ8ของผู้ทำคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์โอ้โหโคตรโหดนะครับนอกจากนี้ยังมีอีก4นักตบที่ทำผลงานได้ดีก็คือ top five ของเราอ่ะอันดับ1เมื่อกี้อันดับ2ครับทัดดาวนึกแจ้ง110แต้มเกมรุกเนี่ย88บล็อก20โหบ้าไปแล้วบล็อกเยอะมากนะครับเสิร์ฟ2วลิศลาศรีทาเลิศครับทำไป97คะแนนครับเกมรุก89บล็อก2เสิร์ฟ6โอ้โหคือต้องบอกนะครับว่านี่คือเด็กมหัศจรรย์ของแท้และล่าสุดครับก็น่าจะไปเล่นอาชีพนะครับโอ้โหผลงานนี้ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วจังหวะขึ้นตบเทคนิคต่างๆนี่ถือว่าดีมากๆนะครับคือได้ติดตามดูตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์รายการนี้เนี่ยต้องบอกว่าวลิศลาศรีทาเลิศนี่คือหนึ่งในอนาคตนะครับหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเป็นตัวหลักแน่นอนแล้วครับด้วยอายุเพียงแค่19ปีนะครับแล้วทำได้ขนาดนี้ไปต่อยาวๆแล้วต่างชาติก็รุมกันจีบแล้วนะครับเนื้อหอมสุดๆส่วนธนชาสุขสดครับทำไป73คะแนน6เกมรุก64บล็อก5เสิร์ฟ4นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่านี่คือไพ่เด็ดไพ่ลับที่ลงมาเปลี่ยนเกมแก้เกมให้กับทีมชาติไทยได้ตลอดนะครับ73แต้มกับการที่ไม่ได้แบบโหอยู่ยาวๆนี่ถือว่าสูงมากนะขณะที่อัชราพรคงยศมาทีหลังแต่มา ติด top five บ้าไปแล้วครับตอนแรกเหมือนจะไม่ดีเอ้าไม่ดีอะไรละโอเคอยู่นะคือมาแค่ไม่กี่เซตหรือว่ากี่เกมเนี่ยแต่ว่าทำได้ขนาดนี้นี่ยอดเยี่ยม71คะแนนครับเกมรุก65บล็อก3เสิร์ฟ3โอ้โห กราบงามๆครับตรงนี้ไม่ใช่แค่ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดด้วยนะแต่ทุกคนในทีมถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ไทยเนี่ยรักษาสถานะใน VNL ต่อไปได้อีกปีครับนี่คือหัวจิตหัวใจของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มอบให้กับคนไทยทุกคนเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ทราบดีแหละครับว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศเนี่ยอยากจะให้ทุกคนทำได้นะครับเพราะนี่มีความหมายมากๆเลยครับสุดท้ายเราก็ทำจนได้นะครับอ่ะสำหรับโปรแกรมต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าสาวไทยจะเล่นอะไรหลังจบเนชั่นลีกเนี่ย 4-27 กรกฎาคมของเราจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมนี้ส่วนโปรแกรมถัดไปก็จะเป็นวอลเลย์บอลหญิง CV League นะครับ 1-3 สิงหาคมนี้แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรกับสาวไทยแล้วนะมันไม่ได้นับคะแนนเพราะว่า VNL มันมีแต้มไปแล้วอันนี้ไม่นับนะครับเราจะไปลุยกันอีกทีหลักๆเลยคือชิงแชมป์โลกแข่งที่ไทยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเรากลุ่ม A อยู่ร่วมสายกับเนเธอร์แลนด์สวีเดนและก็อียิปต์นั่นเองนี่คือชิงแชมป์โลกนะครับมันเดือดแน่22 สิงหาถึง 7 กันยาครับทุกคนนะวางโปรแกรมไว้เลยดูแบบมันๆดูแบบเดือดเดือดแล้วครับงานนี้แล้วก็วอลเลย์บอลหญิงซีเกมที่บ้านเราโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่โคตรมันปีนี้วอลเลย์บอลยังไงต้องดูดูทุกนัดตามทุกแมตช์นะครับ 9-20 ธันวาคมนี้นะครับส่วนปิดท้ายกันที่อัปเดตหน่อยนะครับนั่นคือสรุปอันดับ U19 ชิงแชมป์โลกของเรานะครับล่าสุดเลยเราจบที่อันดับ 13 นะไล่เรียงให้ตามนี้เลยนะครับบัลแกเรียสหรัฐอเมริกาโปแลนด์เนี่ยไล่มาเลยนะครับตุรกีอิตาลีจีนญี่ปุ่นบราซิลโครเอเชียอาร์เจนไต้หวันเม็กซิโกแล้วไทยอันดับ 13 ครับโอ้ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไป เบลเยียมเซอร์เบียเยอรมันแล้ว3อันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นตูนิเซียโดมินิกันแล้วก็อียิปต์นั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการติดตามช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับเกมนี้นักกีฬาของเราก็ได้เรียนรู้เยอะมากนะเราเกือบจะทำได้นะครับ ในเซต2เซต3นะเราก็ ยังรักษาโอกาสได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า3เซตแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากแล้วก็แต่ว่าในรูปเกมที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันยังมาไม่ครบนะรูปแบบในการเล่นของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นักแต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยสปิริตในการแข่งขันของนักกีฬาเราเนี่ยดีมากนะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางกองเชียร์คนไทยมากๆ แล้วก็คนต่างชาติด้วยนะมาที่สนามเนี่ยมาเชียร์เราเต็มที่เลยนะครับ เราก็มีความสุขเราคิดว่าเกมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราในเกมต่อๆไปอีก 3 แมตช์นะครับ เราจะพยายาม ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างให้รัดกุม แล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนข้อผิดพลาดของเราให้ดีขึ้น ก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้พยายามต่อสู้กันในการแข่งขันอย่างเต็มที่อย่างมีสปิริต แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสิ่งนี้นำไปใช้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และอีก2 2 3 เกมที่เหลือนะครับ